สวัสดีครับ คลิปนี้ จะเป็นการ สมัคร ในช่วง เริ่มต้น นะ เป็น คลิปที่หนึ่ง ของการสมัครเดี๋ยวจะมีขั้นตอนเป็น step ถัดไป ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ขั้นตอน step ที่ หนึ่งนะครับ เป็นการรับลิงก์ จาก ผู้ ที่ต้องการให้เราสมัคร นะหรือว่า upline หรือว่าเพื่อนส่งลิงก์มาให้โอเคเราก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ กดเข้าไปที่ลิงก์นี่ครับ ลักษณะนี้ นะเพื่อนส่งมาอ้าวกดเลยครับ กดแล้ว ครับมันก็จะเข้ามาสู่นะให้ตรวจสอบดูว่า เพื่อนเราที่ส่งมาให้ นะเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ นะผู้แนะนำ ถูกต้องไหมนะครับ จุดที่สอง จุดที่สองก็คือ การวาง กระเป๋า wallet ที่เราได้สร้างไว้ เมื่อครั้งก่อน สร้างไว้เรียบร้อยแล้วกระเป๋า เราก็นำมาวางตรงนี้ วางได้เลยนะครับกดลงไป แล้วก็มันจะมีคำว่าวางหรือว่าคำว่าเพจ กระเป๋าก็จะถูกติดตั้งตรงนี้ก่อนเลย นะครับ บรรทัดถัดไปก็จะเป็นอีเมล ของเรา ของผู้สมัครแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของผู้สมัคร Username ของผู้ สมัครวันนี้เดี๋ยวนี้ นะตั้ง Username เป็นตัว อักษรตัวเล็ก นะภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษสักสี่ตัว เป็นตัวเลขสัก สี่ตัวนะครับไม่เกินแปดตัวก็พอแล้ว เป็น Username ส่วน Password อยู่บรรทัดล่างนะครับ ตรงนี้ บรรทัดสุดท้ายเรียกว่าเป็น Password Password และ Confirm Password นะครับ Password ถัดมา ให้ตั้ง ตั้งตรงนี้ Password เป็น ตัวใหญ่ภาษาอังกฤษเช่นตัว A ก็เป็นตัวใหญ่หรือว่าตัว Z เป็นตัวใหญ่ แล้วตามด้วยตัวเล็กสักสองตัวก็เป็นสามตัว นะที่เหลือก็เป็นตัวเลขนะครับ ให้ครบแปดตัว แล้วก็ยืนยันด้วยนะครับยืนยัน password ให้เรียบร้อยให้ตรงกันทั้งสองบรรทัด เมื่อครบแล้วก็มาบรรทัดสุดท้ายครับ บรรทัดสุดท้าย กดเลยครับ Register ก็เรียบร้อยนะครับ <laughs> หลังจากนั้น ให้ไปเข้าล็อกอินนะครับ เราก็จบคลิปนี้แล้วไปดูคลิปต่อไปนะครับ ไปดูคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ